สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีตุลหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลประจำวันที่ 6 ถึงวันที่ 15 มีนาคม 2567 คลิปของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 part part แรกคนมีแฟน part ที่ 2 ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่ 3 คนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา timestamp ตัวเลขสีน้ำเงินข้างล่างที่คอมเมนต์เพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ เริ่มต้นเรามาดูที่ราศีตุลคนมีแฟน 6 ถึง 15 มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน แม่หมอรู้สึกถึง อะไรบางอย่าง <laughs> อะไร ช่วงจังหวะนี้ราศีตุลคนมีแฟนเนี่ย บางคนอาจจะถกเถียงกับแฟนนะคะ เรื่องของการวางแผนไปสงกรานต์ในเดือนหน้านะคะ ดังนั้นอากาศก็ร้อนนะ ช่วงจังหวะนี้ใจเย็นๆนะทุกคน อ่ะมาดูซิว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง บางคนมีการทะเลาะกันนะคะ หรือว่ามีบางเรื่องที่อยู่ในใจเก็บไว้ไม่ยอมพูดกันตรงๆนะคะ มีพลังงานเดอะซันสำหรับบางคนมีข่าวดีอะไร มาหรือเปล่านะ ข่าวดีตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ ข่าวดีเกี่ยวกับน้องได้ด้วยหรือว่า อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ อาจจะเป็นข่าวดีอย่างอื่น พลังงานของการปลดล็อกการปลดปล่อยเรื่องบางอย่างที่เราอาจจะลังเลใจ หรือไม่แน่ใจที่อยู่ในใจ หรือเรื่องที่เราไม่กล้าพูดนะคะ อาจจะมีการพูดออกไปแล้วมันทำให้หลายๆอย่างมันดีขึ้นนะคะ สถานการณ์ของการที่ไม่แน่ใจสำหรับบางคนอาจจะดีลกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ หรือเราอาจจะเกิดวันอาทิตย์ได้ด้วยนะคะ หรือคนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าเราก็ได้ มีการไป บางคนไปแอบสืบแอบส่อง หรือสำหรับบางคนอาจจะคุยกันแป๊บๆนะคะ แป๊บๆ <laughs> ใช้ช่องทางติดต่อสื่อสารอะไรใดๆกันนะคะ คุยกันแป๊บๆ จังหวะที่เขาหายไปเขาก็ติดต่อมาโอเคได้คุยกันนะคะ ความรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่คิดวนคิดซ้ำ หวั่นไหวเกี่ยวกับเรื่องของความรักห่วงใยใส่ใจนะคะ โดยเฉพาะตัวเราบางคนอาจจะดีลกับ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้ด้วยนะคะ มองเห็นความลังเลใจโลเลใจหรือเห็นต่างด้วยนะ ทีนี้มาดูนะคะว่าตอนนี้แฟนราศีตุลเขารู้สึกกับราศีตุลว่าอย่างไรบ้าง ตอนนี้ อยากติดต่ออยากพูดคุย เขารู้สึกว่าคุณไม่ค่อยสนใจเลยอะนะคะบางทีคุณก็เป็นคนเริ่มต้นที่จะพูดคุยสื่อสารสักพักคุณก็ดูเหมือนนิ่งนะคะเขารู้สึกว่า คือคุณมีธงของคุณ คุณดูหยิ่งๆคุณดูไม่สนใจหรือว่าช่วงจังหวะนี้ ชีวิตราศีตุลเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องสู้ มันมีเรื่องเครียดๆนะคะในที่ผ่านมา เขารู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนขี้หึงก็ได้นะแล้วก็แต่ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนรักของเขานะคะเวลาเขาเจอคุณแล้วเขารู้สึกสดชื่นคุณเข้ากับคนได้ง่ายแล้วก็อาจจะชอบสังสรรค์ปาร์ตี้หรือว่าอยู่แล้วแบบมันเป็นสีสันมันเป็นความสุขคุณอาจจะอายุมากกว่าเขาก็ได้นะคะแล้วคุณเองเป็นคนที่อาจจะชอบสวดมนต์ไหว้พระชอบนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมมีความเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเราอาจจะเรียนสูงก็ได้ สำหรับบางคนอาจจะดีลกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภกลุ่มของธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ด้วยอ่ะต่อมา มาดูนะคะว่า 6-15 นี้เขาจะ action อะไรกับชาวราศีตุล เขาจะ action อะไร The Emperor บางคนอาจจะดีลกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์ กลุ่มธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยแล้วก็6ไม้สิ่งที่เขาจะ action กับคุณมีการติดต่อพูดคุยมีสภาวะความเป็นผู้นำมีความสนใจในตัวคุณนะคะอยากหาอยากเจออยากพบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักเองเขาจะ พัฒนาขึ้นนะยกระดับมากยิ่งขึ้นนะคะรวมไปถึงช่วงจังหวะนี้แฟนของชาวราศีตุลเขาอาจจะ อยู่ในช่วงจังหวะของการพลาวในตัวเองหรือว่า ทำงานก็ได้นะคะมีไฟในการทำงานพบเจอผู้คนนู่นนี่นั่นนี้แต่กับเราเองเนี่ยความรักเนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นแน่นอนนะ ถ้าที่ผ่านมาคุณกับเขาไม่เข้าใจอะไรกันนะคะมีการติดต่อพูดคุย ถ้าที่ผ่านมาหลายๆอย่างมันดูคลุมเครือไม่แน่ใจหลายๆอย่างมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ต่อมา มาดูนะคะว่าบทสรุปความรักราศีตุลกับแฟนราศีตุล ช่วงจังหวะนี้จะเป็นเช่นไร 6-15 มีนาคม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะกลุ่มธาตุลมมิถุนตุลกุมคนที่เกิดวันศุกร์ ความรักราศีตุลคนมีแฟน คุณดึงดูดความสนใจเขานะคะให้สนใจเขากับคุณเนี่ยยังเป็นที่ปรึกษาต่อกันเป็นความรักที่ เป็นกัลยาณมิตรซึ่งการคอยผลักดันซึ่งกันและกันเป็นความรักที่งดงามดีงามนะคะถึงแม้ว่าช่วงจังหวะนี้มันอาจจะมีบางอย่างที่เครียดเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือการเงินหรือเกี่ยวข้องในเรื่องเกี่ยวกับความรักระหว่างเราทั้งสองคนก็ได้นะคะแต่เขาก็อยู่ในโหมดที่จริงจังอยากจะแก้ไขทุกปัญหารวมถึงเราด้วยนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะจริงจังนะคะราศีตุลเองเป็นความรักที่ให้อภัยเขาเสมอเป็นความรักที่เมตตาอะไรก็ได้แล้วก็คุณก็ดูแลเอาใจใส่เขาอาหารต่างๆนานานะคะไม่ให้ขาดแล้วก็สำหรับบางคนอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการมีน้องก็ได้นะถ้าเกิดเรารออยู่นะคะ มองว่าความรักช่วงจังหวะนี้คุยกันอยู่ในโหมดจริงจังนะคะแล้วก็มีในเรื่องของ ความปรารถนาดีต่อกันถามว่ามันจะแบบหวานแหววขนาดนั้นไหมมันก็อาจจะไม่ได้หวานแหววเหมือนช่วงโปรโมชั่นนะคะแต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ใหญ่นะ ทีนี้มาดูนะคะว่า ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกราศีตุลตอนนี้เขาจะบอกว่าอย่างไร เราแอบเก็บรูปของเธอไว้ในมือถือของเราด้วยนะ เธอคือหนึ่งในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เรามีปัญหาเรื่องความเชื่อใจ เราอยากจูบเธอต่อมาค่ะ การ์ด Oracle ว่ายังไงนะคะความรักราศีตุลคนมีแฟน 6-15 นี้นะคะ ดาบกับดอกกุหลาบทุกคนหลายๆอย่างจะชัดเจนมันจะเคลียร์มากยิ่งขึ้นนะคะคุณไม่ต้องสงสัยอะไรอีกแล้วขอให้ราศีตุลคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ราศีตุลความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 6-15 มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ขอเช็คพลังงานก่อนนะว่าที่ผ่านมาราศีตุลเป็นยังไงบ้างนะคะคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Queen of Cups แล้วก็9ถ้วย บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน4เหรียญแล้วก็5ถ้วยนะคะคิดวนคิดซ้ำเกี่ยวกับความรัก ความรักเราอาจจะไปดีลกับใครที่เขาเป็นคนที่ friendly เกินเหตุนะคะเขาอาจจะมี FC แฟนคลับเขาเยอะแยะมากมายความสัมพันธ์ที่มีในเรื่องของความหึงหวงแล้วก็เสียความรู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ด้วยนะไม่ว่าคนที่ ไม่ชัดเจนกับเราจะเคยเป็นแฟนเก่าหรือเป็นคนที่เราคุยเรารู้สึกดีๆกับเขามากๆนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เราแอบชอบก็ได้ มันมีเรื่องของการที่ move on ไม่ได้จากความรู้สึกมันมีเรื่องเสียความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่หรือติดค้างนะคะใครบางคนอาจจะยังไม่ได้สารภาพอะไรกันรู้สึกว่า ยังไงก็เปิดใจให้กับคนใหม่ไม่ได้อะทุกคน ทีนี้ มาดูต่อนะคะว่าตอนนี้คนที่ไม่ชัดเจนกับราศีตุลเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีตุล คุณเป็นคนที่น่าหลงใหลนะคะคุณเป็นคนที่ฉลาด คุณเป็นคนที่สวยงามนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบอะไรที่ตรงไปตรงมาชัดเจนคุณเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ แล้วบางอย่างก็อาจจะต้องใช้เวลานะ แล้วก็ตัวคุณเองเป็นคนที่เก่งมีความสามารถแล้วก็มีเสน่ห์ คุณอาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีภารกิจหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบทำแทนคนอื่นเยอะแยะเลย แล้วก็สำหรับบางคนอาจจะ ยังไงอะเป็นคนที่เดินทางไปมาต่างประเทศบ่อยๆหรือภายในประเทศก็ได้นะคะภารกิจที่จะต้องทำหรือเราอาจจะเป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างแดนก็ได้เนาะแล้วก็ในความรู้สึกนะคะกับคุณเนี่ยเขาหลงไหล แต่ว่า คือคุณต้องการหลายๆอย่างให้มันชัดเจนให้มันเคลียร์โอเคเขากำลังจะพิสูจน์นะคะ หรือว่าเขาพยายามที่จะ ทำให้คุณเห็นนะ ความรู้สึกที่มีต่อกันต่อให้แยกย้ายไปนะเขาก็ยังรู้สึกว่าเขา ยังติดใจที่คุณอยากมาหาอยากพบอยากเจออยากเดินทางมาหาเลยนะคะ เราทั้งคู่อาจจะเป็นคน แปลกหน้ากันก็ได้นะคะที่เพิ่งได้รู้จักเพิ่งได้เจอกัน แล้วก็บางทีเราอาจจะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองกันต่างจังหวัดกันก็เป็นไปได้นะคะมีในเรื่องของระยะทางได้ด้วยทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า 6-15 นี้เขาจะ action อะไรกับชาว ราศีตุล บางคนดีลกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ สิ่งที่เขาจะ action นะบางเรื่องเขาอาจจะ ยังทำให้คุณพอใจไม่ได้ยังไม่เท่ากับที่ใจเราต้องการ หรือเขาอาจจะยังไม่ได้มีอารมณ์ที่จะมาทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรักนักหนานะคะมันอาจจะมีเรื่องความเครียดอะไรบางอย่างก็ได้สถานการณ์บางอย่างที่เขาอาจจะทำให้ราศีตุลเนี่ยยิ่งรู้สึกหวั่นไหว รู้สึก ดราม่าก็ได้หรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนมันคลุมเครือ บางทีก็มาพูดดีบางทีก็หายไปนะคะสำหรับบางคนต้องบอกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระยะทางนะคะ8ถ้วยที่เกิดขึ้นแต่7เหรียญบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ย จะค่อยๆหยอดคุณไปนะคะค่อยๆทำความรู้จักค่อยๆพัฒนากันไป อาจจะเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะค่อยๆเพาะบ่มไปความรักเขาอาจจะไม่ได้เร่งรีบอะไรนักหนา นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าบทสรุปความรักราศีตุลคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไร ราศีตุลคนที่ความสัมพันธ์ ไม่ชัดเจนนะคะจะเป็นเช่นไร 6 ถึง 15 นี้นะคะ Friend Zone เนาะค่อยๆเพาะบ่มกันไปนะคะ3ถ้วย The Lover บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนกลุ่มธาตุดินมังกรพฤษภกันได้ด้วยนะคะความสัมพันธ์ที่ มันมีในเรื่องของสภาวะอารมณ์ความรักความหลงที่มีต่อกันมากมายเหลือเกินการที่เขาพบเจอคุณเขารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เขาชื่นใจเขามีความสุขนะคะแล้วก็พลังงานเกี่ยวกับความรักระหว่างคุณกับเขามันดึงดูดกันมีแนวโน้มของการได้พูดคุยกันได้พบเจอกันนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เริ่มจากการเป็นเพื่อนเนี่ยสำหรับบางคนเพิ่งจะรู้จักกันจริงๆนะหรือว่าถ้าเกิดเรากับเขารู้จักกันมานานแล้วนะคะบางทีเราอาจจะมีของฝากอะไรให้เขาก็ได้หรือเขาอาจจะมีของฝากอะไรให้เราก็ได้นะคะแต่แม่หมอมองเห็นถึงโมเมนต์ของการที่พูดคุยกันส่งข้อความหากันหรือได้พบเจอกันแล้วก็มองตากันอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาดู ในส่วนของข้อความนะคะ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกราศีตุลเขาจะบอกว่าอย่างไร เราหลงรักรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเธอ เราอ่านข้อความเก่าๆที่เราเคยคุยกันและทำให้เราเข้าใจเธอมากขึ้น อุปสรรคในความสัมพันธ์ของเราคือเราคุยกันไม่รู้เรื่อง เรารู้สึกดีใจที่มีเธออยู่ในชีวิตต่อมานะคะ มาดูในส่วนของการ์ด Oracle ความรักราศีตุลคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบ หลายๆอย่างจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะความจริงจะถูกเปิดเผยขอให้ราศีตุลคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ Move on มาที่ราศีตุลคนโสด 6-15 มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน ขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาราศีตุลคนโสดเป็นยังไงบ้างนะคะ อกหักผิดหวัง ยังรอคอยคนคนนั้นอยู่นะ สำหรับบางคนเองอาจจะสาปตัวเองไว้แล้วก็ได้นะคะ ว่าไม่คู่ควรที่จะมีความรักนะ หรือว่ามีอุปสรรคปัญหาใดๆ เกี่ยวกับการที่จะสามารถมีความรักได้ บางคนอาจจะมีภาระผูกพันอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ที่จะต้องรับผิดชอบหรือจะต้องดูแลอยู่ แล้วก็ เป็นช่วงจังหวะที่เราทำงานขลุกอยู่กับงาน แต่ว่ามีคนบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เข้ามาชอบเรา หรือว่าเราเรียนก็ได้นะ แล้วเขามาอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย พลังงานของการที่หลงไหลเสน่ห์ ทึ่งในความสามารถนะคะ ชื่นชมทุกคน สำหรับบางคนเองอาจจะได้รับแมสเซจรัวๆจากคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะ มีคนมาไล่ตามจีบคุณอยู่เหมือนกัน มีในเรื่องของ6ดาบ คุณอาจจะรอในเรื่องของเวลาที่จะทำให้คุณสามารถสมานบาดแผล ทำให้คุณสามารถลืมเรื่องราวเก่าๆฝันร้ายไปได้ หรือบางคนอาจจะเป็นความรักที่มีระยะทางก็เป็นไปได้ สำหรับบางคนอาจจะมีพลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรืออาจจะเป็นกลุ่มชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ด้วยค่ะ คนที่อายุน้อยกว่า ต่อมา มาดูนะคะว่า 6-15 นี้ ความรักราศีตุลคนโสดจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คนโสด อาจจะมีชาวราศีเมษลัคนาเมษเข้ามาเกี่ยวข้องต่างชาติต่างภาษาคนที่อายุมากกว่าได้ด้วยนะคะ หรือเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงๆนะ 4 เหรียญแล้วก็5ดาบนะคะ แล้วก็9ถ้วย ช่วงจังหวะนี้นะคะ จะมีในเรื่องของการที่ราศีตุลจะเริ่มรักตัวเองหรือหวงก็ได้นะ ใครที่จะเข้ามาเราก็จะดูให้หลายๆอย่างสมน้ำสมเนื้อนะคะ ไม่ใช่แบบใครเข้ามาก็ได้นะ แล้วก็มีในเรื่องของอุปสรรคอาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้ที่ เป็นอุปสรรคหรือว่าสถานการณ์บางอย่างอาจจะเข้ามาเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของความรัก มีเรื่องที่ บางทีอารมณ์เราก็ไม่ได้เนาะ เราก็ไม่อยากคิดในเรื่องของความรักเหมือนกันนะคะ หรือใครบางคนเล่นใหญ่ไฟกระพริบเหลือเกินนะ มีสถานการณ์ของ9ถ้วยเข้ามานะคะ ความรัก FC เต็มเลยนะ คนโสด 9 เหรียญ The Hierophant อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ มีแนวโน้มของคนที่อายุมากกว่านะทุกคน หรือว่าตัวเราก็ได้นะคะ ใครบางคนอาจจะเป็นสายธรรมะก็ได้ หรือว่าแก่เรียนเรียนหนัก หรือว่าโฟกัสในเรื่องเกี่ยวกับ การงานหน้าที่การงานการเรียนก่อน 10 เหรียญ แล้วก็ The Star ราศีกุมลัคนากุมอาจจะเกี่ยวข้องกับเรานะคะ เป็นช่วงจังหวะของการที่อยู่คนเดียวมันเฟี้ยวกว่านะสำหรับบางคนนะคะ เลือกที่จะอยู่ในโหมดของ เป็นที่ปรึกษาให้กับคนทั่วไป หรือว่าแก่เรียนอย่างนี้หรือว่าสวดมนต์ไหว้พระอะไรก็ว่าไปนะคะ มีกัลยาณมิตรมีเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้อง มี10เหรียญพบเจอผู้คนมากมาย ใครบางคนที่เราอยากพัฒนา เกี่ยวกับเรื่องของความรัก คือความรักมัน สำหรับบางคนก็ต้องบอกว่าอาจจะทำธุรกิจอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยากได้คนที่เข้ามาช่วยด้วย ความฝันความ หวังเกี่ยวกับความรักน่ะมันกำลังจะเป็นจริง คุณเฝ้าอธิษฐาน ให้คนคนนั้นคนที่เข้ามาเป็นคู่บุญบารมีของคุณเป็นคนที่ใช่นะคะ มันมีจังหวะของความโรแมนติกที่เกิดขึ้นด้วยอ่ะทุกคน มันมีโอกาสว่าเฮ้ยเราอาจจะได้เจอใครบางคนที่ ทัชใจเรามากๆก็ได้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะทุกคน บทสรุปราศีตุลยังไงนะคะ คนโสดราศีตุล โอ้ คนโสดราศีตุลนะคะ บทสรุปความรักจะเป็นเช่นไร 6-15 มีนาคมนี้นะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ 7 ถ้วย 7 เหรียญแล้วก็ 3 ถ้วยนะคะ อ้าวยังไงนะคะ ความรักราศีตุลเร่งรีบใจร้อน ช่วงจังหวะนี้มีโอกาสพบเจอใครบางคนอย่างรวดเร็วก็ได้แล้วเป็นคนที่ทำให้หัวใจชาวราศีตุลเต้นแรงมากๆนะคะ มีโอกาสมีตัวเลือกมีทางเลือกในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาไปเป็นในโหมดของ friend zone มีโอกาสพบเจอคนถูกใจคนที่ใช่พบเจอความรักนะคะ 3 ถ้วย การพบเจอการ meeting ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะทำงานหรือเล่นโซเชียลหรือว่าการพบเจอกันตัวเป็นๆการเรียนอะไรใดๆก็ตามนะแม่หมอมองว่ามีโอกาสที่ช่วงจังหวะนี้คนโสดราศีตุลมีตัวเลือกในความสัมพันธ์ มีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบ สามารถพัฒนาได้มีโอกาสมีความรักนะคะ ความรักโปเชะ <laughs> ทีนี้มาดูในส่วนของ ข้อความนะ <laughs> สำหรับบางคนก็ต้องบอกว่าสงกรานต์เนี้ย อาจจะไม่ได้ไป คนเดียวละนะอาจจะ มีใครบางคนไปด้วยนะ มาดูในส่วนของการนางฟ้านะคะความรักราศีตุลคนโสดจะเป็นเช่นไร 6 ถึง 15 นี้ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้เอาตัวเข้าหาสังคมนะทุกคน มีโอกาส <laughs> Release your ex เป็นช่วง เวลาที่คุณจะต้องเคลียร์พลังงานเก่าๆนะคะคนเก่าๆหรือพลังงานฝันร้ายเก่าๆนะจำ The Star ได้ไหมนะคะ Healing เยียวยาซะให้เรียบร้อยนะคะเคลียร์ซะ Energy เหล่านั้น Unrequited Love ความรักที่ไม่สมหวังนะ อ่ะยังไงนะคะคุณอาจจะกำลังหมกมุ่นอยู่กับความรักที่ไม่สมหวังในอดีตก็เป็นไปได้นะคะ จะผ่านพ้นไปได้ไหมนี่ทุกคน stay optimistic about your love life positive thinking and faith will bring you romance นะคะให้คุณมองโลกในแง่บวกเข้าไว้ยิ้มแย้ม ต้อนรับมันนะคะเรื่องราวดีๆกำลังมาหาคุณแล้วนะคะช่วงเวลาโรแมนติกมันมีแก่คุณแน่นอนนะคะขอให้คุณ healing ตัวเองให้หายนะคะลบภาพความทรงจำเก่าๆที่มันโหดร้ายกับคุณความรักที่มันไม่สมหวังความรักที่มันเป็นเหมือนยาพิษที่มันยังตกค้างอยู่ที่คุณคุณจำเป็นจะต้องเคลียร์มันซะให้เสร็จนะคะเพราะตอนนี้มีคนที่เขาเข้ามาขอประตูแล้วนะคะ ต่อมาในส่วนของการ์ด Oracle ว่ายังไงราศีตุลคนโสด จะเป็นเช่นไรนะคะ6 ถึง 15 นี้1ใบค่ะ Addiction ทุกคน ต้องเคลียร์นะจ๊ะที่รัก นะราศีตุลจำเป็นต้องเคลียร์พลังงานเก่าๆนะคะเรื่องบางอย่างที่มันเกาะแข้งเกาะขาคุณไว้เรื่องบางอย่างที่คุณเสพติดมันอยู่เสพติดความทุกข์ความเศร้าเสพติดเรื่องราวดราม่าในอดีตเสพติดคนเก่าๆฉันอยากได้เหมือนคนเก่า คนเก่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้ฉันต้องอะไรที่มันเป็นเรื่องราวที่บล็อกคุณไม่ให้ได้พบเจอความรักใหม่ๆที่เข้ามาคุณจำเป็นจะต้องเคลียร์นะคะต้องสะสางมันซะหรือบางทีความสบายก็ได้นะบางทีเรากลัวที่จะมีความรักเรากลัวจะเป็นทุกข์เราก็เลย ปิดประตูซะเลยไม่เอาดีกว่าอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งขอให้ราศีตุลมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักเรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ